ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ก็คุณลูกค้านะคะ ผู้ปกครองและน้องๆทุกท่านที่ได้ยินเสียงของเราในวันนี้นะคะ บนเวทีของเรานะคะ กับห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังนั่นเองค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันกับกิจกรรมนะคะจากทางชมรมของเรานะคะ ร่วมกันกับเอ่อหลากหลายสถาบันแล้วก็หลากหลายสมาคมในวันนี้เลยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับชมรมของเรานะคะเผื่อใครยังไม่ทราบ ชมรมเด็กเก่งก้าวพัฒนาของเรานะคะ เป็นชมรมเยาวชนค่ะ ที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้มาแสดงความสามารถต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นเล่นดนตรีนะคะรำไทย เรามีพื้นที่ให้เด็กๆ ได้มาแสดงความสามารถตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกหัดใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์นะคะ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ฝึกหัดสิ่งที่ชอบรวมถึงนำไปต่อยอดนะคะ ในเวทีต่อๆไปและเวทีอื่นๆ ตามที่น้องๆสนใจได้นั่นเองค่ะ รวมถึงเราจะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นในส่วนของเอ่อ charity reuse นะคะ ประดิษฐ์ของเหลือใช้การไปบริจาค หรือว่าจะเป็นในวันนี้ที่เราจะมีร่วมกันนะคะ ก็คือในส่วนของเพจเด็กเก่งวันนี้ News ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเพจนักข่าวนะคะ ที่เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้มาเรียบเรียงข่าวนะคะ หาข่าวมาเขียนลงโซเชียลกันในเพจนามของเราชมรมเด็กเก่งก้าวพัฒนานะคะ เป็นเพจเด็กเก่งวันนี้ News นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับในช่วงแรกของกิจกรรมบนเวทีของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะในส่วนของกิจกรรมนะคะ มอบรางวัลนะคะ นักข่าวป้ายแดงนะคะ เป็นนักข่าวเยาวชนดีเด่น จากสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งเอ่อสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะมีทีมงานนะคะที่เป็นแอดมินนักข่าวเด็กเก่งวันนี้นิวส์ของเราก็มาด้วยกันทั้งหมด สี่ คนรวมหนูด้วยนั่นนะคะ ก็สำหรับนักข่าวทุกท่านนะคะ ก็ standby ได้เลยเนาะ แล้วก็เผื่อใครสนใจนะคะสำหรับเอ่อใครอยากเป็นนักแอดมินนะคะในเพจเด็กเก่งวันนี้นิวส์เราสามารถติดต่อได้นะคะสำหรับในช่วงของต้นปีหน้าเราจะมีส่วนของออดิชั่นนะคะ เพื่อรับน้องๆนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมแอดมินนะคะ มาช่วยกันเอ่อทำข่าวนะคะ ศึกษาข่าวไปด้วยกันเนาะอ่าเราขอเชิญนะคะอ่าประธานมอบรางวัลของเราในวันนี้นะคะ กับอาจารย์ศิโรจน์นะคะ ประธานสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ขึ้นมาเป็นตัวแทนมอบรางวัลให้กับน้องๆบนเวทีในวันนี้นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเรารอในส่วนของรางวัลสักครู่หนึ่งเนาะ ขอไปสำหรับท่านแรกนะคะ นางสาวพิชยาภาจะอินแหยมนะคะ จากเพจเด็กเก่งวันนี้นะคะ ได้รับรางวัลในส่วนของรางวัลชมเชยนะคะ สุดยอดนักข่าวป้ายแดง จากข่าวมิจฉาชีพหลอกลงทะเบียนรับคืนเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ น้องมะเหมี่ยวของเรานะคะ โอเคนะคะ ถัดไปนะคะเป็นเอ่อรางวัลชมเชยนะคะ สุดยอดนักข่าวป้ายแดงให้กับนายนันมนัสฮดคำนะคะ จากเพจเด็กเก่งวันนี้ของเราค่ะในข่าว อย่าหาทำฟื้นคืนชีพผ่านไฟฉายนั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับเตือนภัยนะคะ ใคร ชอบคืนชีพผ่านไฟฉายนะคะ
สำหรับลำดับถัดไปนะคะ เป็นเพจข่าวออนไลน์ดีเด่น ได้แก่เพจเด็กเก่งวันนี้ ซึ่งป้านุ้ยและพี่โมจิเป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ ตอนนี้ตัวแทนรับก็คือพี่โมจิค่ะ ลำดับแรกได้แก่ นางสาวพิชยาภาอินแหยมค่ะ อีกรับอีกหนึ่งใบเลยนะคะ ลำดับถัดไปก็นางสาวดาราลักษณ์เลนากูลค่ะ แล้วก็ตัวเล็กของเรานะคะเป็นนักข่าวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นางสาวเปล่าลูก ขอเด็กหญิงเนาะ เด็กหญิงอัยวลินอินนาคาค่ะ คนนี้เป็นตัวเล็กสุดในเพจข่าวนะคะ ซึ่งถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวประมาณต้นปีหน้าป้านุ้ยจะทำการออดิชั่นคัดเลือก รุ่นเล็กๆเข้าไปไปนะคะ แต่ว่าผู้ปกครองต้องดูแลน้องที่จะทำข่าวตรงนี้ แล้วก็รางวัลพิเศษนะคะสำหรับนักข่าวเยาวชนหน้าใหม่ดีเด่น ได้แก่ ไม่มีดนตรีเลยอ่ะ เด็กหญิงอัยวลินอินนาคาค่ะ รับไปอีกคนละสองใบนะคะ อ่าต่อไปเราขอถ่ายภาพรวมนะคะ อัญชันยืนไหมลูก ถือให้ใบบัวใบหนึ่งไหมจะได้ไม่เขิน เดี๋ยวป้านุ้ยขึ้นไปด้วย
ซีโร่นะคะที่เป็นตัวแทนนะคะในการมอบรางวัลให้กับพวกเราทุกคนบนเวทีในวันนี้นะคะโอ้โห ก็นานหนูบวกลบเลขไม่เก่งนะคะเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งแปดปีนี้หกเท่าไหร่หกเจ็ดเนาะหกเจ็ดหนึ่งแปดเอาภาษาอังกฤษสองสี่หกปี เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ทำตั้งแต่ปีหกแปดนะคะก็จะโตมากบางคนนี่อยู่มหาลัยแล้ว อย่างพี่โมจิ แล้วก็มีอีกสามคน ซึ่งป้านุ้ยจะต้องเอาน้องๆกลุ่มนี้ค่ะ ออกจากนักข่าว เพราะว่าน้องโตเกินไป น้องจะต้องไปทำทีสิทธ์แล้วก็จบเพื่อที่จะจบมหาลัย เพราะฉะนั้นก็กำลังคัดเลือกน้องๆรุ่นใหม่กลับเข้ามาใช้กลับเข้ามาทำงานนักข่าวตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดตามเพจชมรม แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณน่าจะมกราอาจจะขอคุยกับห้างอีกนิดนึงว่าห้างไหนสะดวกที่จะ support พื้นที่ให้เราสามารถ audition น้องๆว่าเออเพจข่าวนี้เป็นยังไงทำงานยังไงพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องดูแลน้องยังไงนะคะเดี๋ยวยังไงติดตามเพจกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางอาจารย์ศรีโรจน์อาจารย์ศรีโรจน์มีอะไรจะคุยกับผู้ปกครองไหมคะ
ครับก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าอันนี้ขออนุญาตสอบถามอาจารย์นะคะว่าตัวของรางวัลที่เราได้รับเนี่ยอาจารย์มีเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงบ้างคะ
โอเคก่อนอื่นขอย้อนไปถึงสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็หนึ่งภารกิจนี้ก็คือต้องการที่จะฝึกฝนนะแล้วก็สรรสร้างนักข่าวรุ่นใหม่นะที่จะมาป้อนตลาดแรงงาน ตัวผมเองนั้นเมื่อปี สามหกสามเจ็ด เป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแต่ว่าปัจจุบันได้ early ออกมานะแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าสถานการณ์สื่อปกติเนี่ยจะเป็นยังไงนะอาจจะมี early อาจจะมีอะไรต่างๆ แต่ข่าวไม่เคยตายไปจากโลกนี้นะครับ ข่าวกลับกลายมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็เข้มข้นกว่าเดิมนะแล้วก็มีการ เรียกว่านักข่าวหน้าใหม่นะฮะเพิ่มเติมเยอะแยะมาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เราทำข่าวหรือว่ามียอดดูยอดไลค์ยอดแชร์เยอะแยะเนี่ยทำยังไงเราจะทำได้อย่างมีจรรยาบรรณนะไม่ถูกฟ้องนะเราอาจจะดังนะฮะมียอดวิวมี เอฟ ซี เยอะแยะ แต่เราถูกฟ้องถูกตำหนินะเพราะว่าเราอาจจะละเลยเรื่องของจรรยาบรรณนั่นหมายความว่าสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย และก็ศูนย์ฝึกอบรมนักข่าววิจัยและพัฒนาจึงได้ฝึกฝนนะและก็มอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำข่าวนะอย่างน้อยก็ให้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะครับ ซึ่งรางวัลนี้ของเพจเนี่ยจะเห็นว่าทำมานานทำเสมอ แล้วได้ยินว่าจะทำต่อไปอ่ะ ครับนี่แหละก็เป็น ครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ตรงกันนะว่าจะต้องทำต่อไปแล้วก็ทำให้ดีขึ้นอย่างมีจรรยาบรรณโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆอีกครั้งเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะก็นางสาวดาราลักษณ์เลนางกูลนะคะอายุ สิบแปด ปีก็เป็นหนึ่งในแอดมินเพจนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นก่อตั้งของทางเพจเด็กเก่งวันนี้นิวส์เลยนั่นเองค่ะก็สำหรับเพจเราก็เป็นเพจนักข่าวนะคะที่ก็ส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้ทำข่าวต่อเนื่องนะไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ยังคงมีปณิธานนะคะว่าเราจะทำต่อไปเพื่อที่ว่าเด็กๆเนี่ยสมัยนี้เขาอยู่กับโทรศัพท์เนาะเขาจะไม่ค่อยได้เปิดทีวีดูข่าวกันเท่าไหร่อาจจะอาจจะดูบ้างบางคนก็ดูบ้างอาจจะดูตามผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียแทนแต่มันก็จะน้อยลงข่าวเพราะว่ามันก็จะเป็นข่าวที่แบบเราสนใจแทนอาจจะไม่ใช่ข่าวที่แบบว่าทั่วไปในสากลโลกเขารับรู้กันประมาณนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้น้องๆเนี่ยได้รู้ทันข่าวแล้วก็ได้รู้จักการเรียบเรียงข่าวนะคะเขียนข่าวในรูปแบบของตัวเองค่ะ
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชญาภาอินแหยมค่ะ ชื่อเล่นชื่อมะเหมี่ยวค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รางวัลแล้วก็ได้สองปีติดแล้วด้วยค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่อาจารย์ให้รางวัลหนูนะคะ อนาคตที่อยากเป็นก็อยากเป็นครูค่ะ มีแรงบันดาลใจเป็นแม่ค่ะ ถึงแม่จะไม่ได้เป็นครูแต่ว่าแม่ก็อบรมสั่งสอนมาเลี้ยงดูมาอย่างดีค่ะ ทำให้เรารับรู้ถึงการเป็นพ่อเป็นแม่คน ทำให้เราจะได้ไปแบบว่าไปสอนเด็กในรุ่นต่อๆไปได้
แล้วทักษะการทำข่าวเนี้ยได้มายังไง
ก็มีแม่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังตลอดเหมือนกันค่ะ เวลามีอะไรก็คอยมีแม่ที่คอยช่วยเหลือเราตลอดเลยค่ะ ทุกเรื่องเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายนำนัทพุทธคำครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ ก็ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนะครับผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับคือไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันนะครับ อนาคตก็อยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติฮะ คือแรงบันดาลก็เอ้ยแรงบันดาลใจก็มาจากแบบชอบเล่นกีฬาครับพวกวอลเลย์บอลฟุตบอลพวกนี้ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอวดินทนะค่ะ ชื่อเล่นน้องใบบัว อายุ แปด ปี น้องใบบัวขอขอบคุณรางวัลนักข่าวเยาวชนหน้าใหม่ดีเด่นค่ะ ที่ทำให้น้องใบบัวได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ น้องใบบัวดีใจมากที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเด็กเก่งวันนี้นิว ซึ่งทำให้น้องใบบัวได้เขียนข่าวอ่านข่าวทุกวันค่ะ ทำให้น้องใบบัวได้รู้โลก รู้ทันรู้ทันข่าวค่ะ
ความใฝ่ฝันในอนาคตเป็นไงลูก
หนูอยากโตขึ้นเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรประกาศข่าวค่ะ